สรุปเลขเด่นเน้นหางนี้นะ ให้ปังงวดนี้ หนึ่ง กันยายน หกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ เข้าห้องเรียนด่วน สมุดต้องมาปากกาต้องพร้อมนะคะ ใครไม่ปังเราปังนะอะเหลือเวลาอีกสองวันเท่านั้นก็จะทราบผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน แต่ตอนนี้หนูวินตัวเลขแล้วค่ะครูไอ้ตายแล้วนะคะโตนั่นกะมักโตนี่กะมักมักเมื่อสุโตเลยนะคะ มาลุ้นกันสำหรับวันนี้ใครจะเป็นหมู่ ใครจะเป็นจ่าเราจะผ่านเลขสัญจรงวดนี้ไปด้วยกันนะคะ ก่อนผ่านเรามาติวกันก่อนเลยค่ะ เริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขศาลเจ้านั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายเป็นเลขศาลเจ้าให้มาหนึ่งกันยายนนะคะ ให้มาเม็ดเดียว นั่นก็คือเลขสามเจ็ดนั่นเองนะคะ ทุกคนส่วนฝั่งขวาเป็นเลขหลวงพ่อนั่นเองเจ้าของเดียวกันนะคะ เลขหลวงพ่อให้มาสามตัวหางเดียว นั่นก็คือเลขสี่ ห้า หกนะคะสองตัวเน้นๆสามเจ็ดส่วนสามตัวให้หางเดียว นั่นก็คือเลขสี่ ห้า หกนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าเลขศาลเจ้า หรือว่าเลขหลวงพ่อจะเข้าไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นั่นเองฝั่งซ้ายนะคะ เป็นเลขสามตัวนั่นเองหนึ่งกันยายนสามตัวนะคะ อาจารย์หนุ่มให้มาจะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่งนะคะ และสำหรับฝั่งขวาเป็นเลขสองตัวของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นั่นเองหนึ่งกันยายนอาจารย์หนุ่มให้สองตัวมาจะมีเลขศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม และเลขศูนย์ เจ็ดนั่นเองนะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่จะเข้าไหมสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ และตามมาด้วยเลขของแอดปิยแผนนะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งกันยายนแอดปิยแผนให้มาเด่นที่เลขห้านั่นเองนะคะ ชุดเต็มจะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า และเลขห้า หกนั่นเองซึ่งสองตัวแอดปิยแผนเขาให้เน้นๆเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลขศูนย์ ห้านั่นเองนะคะที่เขาวงกลมไว้ให้ตัวสีแดงก็คือตัวเน้นของเขานั่นเองเน้นๆหางเดียวศูนย์ ห้านั่นเองจากเลขแอดปิยแผนเอามาลุ้นกันว่าเลขของแอดปิยแผนจะเข้าไหมนะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอดวูดหนึ่งกันยายนนะคะเป็นชุดสรุปลงล่างของแอดวูดให้มานะคะ จะมีหนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ ห้า เก้า หนึ่ง ห้าแล้วก็มีตัวกันด้วยเลขกันของแอดวูดนั่นก็คือเลขหนึ่ง หกกับเลขหนึ่ง เจ็ดนั่นเองนะซึ่งสองตัวแอดวูดเขาให้เน้นๆเม็ดเดียวนั่นก็คือเลขหนึ่ง เก้านั่นเองนะสำหรับชุดสรุปลงล่างของแอดวูดหนึ่ง เก้านะคะก็ถือว่ามีเลขหนึ่ง ห้าของเขานี้มาตรงกันเลยนะคะกับชุดตัวเลขของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่สามตัวอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ให้ ศูนย์ห้าหนึ่ง มาเช่นเดียวกันถือว่าตรงกันเลยนะคะและเลขหนึ่งห้าของแอดวุฒนี้ยังตรงกันอีกนะคะกับเลขของแอดปิยแผนแอดปิยแผนก็ให้เลขหนึ่งห้ามาเช่นเดียวกันอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้รวมไปถึงเลขใบนี้นะคะต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่แอดมินก็เพิ่งเจอมาเช่นเดียวกันนะคะกบชัยโยเขาบอกว่างวดที่แล้วให้สองแปดมาและสำหรับงวดใหม่กบชัยโยให้มาหนึ่งกันยายนนะคะสองตัวจะมีศูนย์ห้ากับแปดห้าส่วนสามตัวให้เน้นๆเม็ดเดียวแข็งๆเลยนั่นก็คือเลขหกศูนย์ห้านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะหกศูนย์ห้านี้นะคะก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นเลขจากแอดตรังคำชะโนดนั่นเองนะคะทุกคนเป็นเลขจากฉายาของเขานะคะเป็นเลขจากคำชะโนดนั่นเองใบนี้หนึ่งกันยานะคะให้มาสามตัวหางเดียวเลยนั่นก็คือเลขหกศูนย์ห้านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขหกศูนย์ห้าจะมาไหมก็ถือว่าตรงกันเลยนะคะกับเลขของกบชัยโยนั่นเองอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะสำหรับเลขศูนย์ห้าห้าศูนย์นั้นเป็นเลขเด่นตรงกันนะคะในช่วงท้ายๆนะคะเลขช่วงท้ายๆเด่นตรงกันจะมีศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะคะและสำหรับใบนี้นะคะเป็นเลขสัญจรสระบุรีจากแอดอนุวัฒน์นั่นเองให้มาหนึ่งกันยายนเป็นชุดสรุปลงล่างของเขานะคะ วี ไอ พี คู่เน้นนั่นก็คือเลขหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดนะคะทุกคนเน้นๆหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดส่วนชุดการของแอดอนุวัฒน์นั่นก็คือเลขห้าศูนย์กับเลขหนึ่งหกนั่นเองเห็นไหมคะแอดอนุวัฒน์ก็ให้เลขห้าศูนย์เช่นเดียวกันอ่ะตรงกันสามเจ้าแล้วนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันหนึ่งหกก็เป็นเลขดังสำหรับงวดนี้มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับเลขของแอดอนุวัฒน์ใบนี้นะคะและทีนี้เรามาดูกันที่เลขดังงวดนี้นะคะทุกคนแอดมินจะสรุปตามนี้เลยนะคะแอดมินจะสรุปเลขดังก่อนนะคะตามด้วยเลขเด่นตรงกันสองตัวแล้วก็เลขเด่นตรงกันทั้งสามตัวเริ่มจากใบนี้ก่อนเลยเป็นเลขดังงวดนี้นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับเลขดังงวดนี้นะหนึ่งกันยายนนะคะดังเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือเลขหกหนึ่งกับสามศูนย์นั่นเองนะคะทุกคนหกหนึ่งสามศูนย์ต่อมาก็จะมีเลขหนึ่งห้าสองสองและเจ็ดสี่ดังไปตามลำดับกันไปนะคะหกหนึ่งก็คืออายุนายกคนปัจจุบันรวมไปถึงนายกคนที่สามสิบนั่นเองนะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขดังจะมาไหมนะคะและทีนี้เรามาดูกันที่เทียบเด่นตรงกันทั้งสองตัวนะคะแอดมินจัดเทียบเด่นตรงกันเลขสองตัวให้ดูตามนี้เลยนะคะเด่นตรงกันนะคะอันดับที่หนึ่งก็คือเลขเจ็ดสามที่ตรงกันมากที่สุดเลยนะคะต่อมาก็คือเลขเจ็ดห้าที่ตรงกันรองจากเลขเจ็ดสามเช่นเดียวกันนะคะและสุดท้ายเลยนะคะลำดับที่สามก็คือเลขศูนย์ห้านั่นเองแต่ว่าในใบเทียบเด่นตรงกันจะมีทั้งหมดห้าลำดับนะคะแอดมินจะอ่านตัวเน้นให้ฟังก่อนก็คือตัวเน้นก็คือตัวที่เด่นตรงกันนั่นเองนะคะเด่นตรงกันมากที่สุดจะมีเจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ศูนย์ห้ามาเด่นตรงกันในช่วงท้ายๆนะคะเป็นเรียกได้ว่าเลขดังโค้งสุดท้ายนั่นเองก็คือศูนย์ห้านะคะแล้วก็ตัวรองนะคะชุดกันก็จะมีเจ็ดสองกับเจ็ด หนึ่ง ที่เป็นเลขเด่นตรงกันรองลงมานั่นเองนะคะทุกคนเด่นรองลงมาจะมีเจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขเทียบเด่นตรงกันสองตัวจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ใบสรุปสามตัวตรงกันนะคะทุกคนสำหรับเลขสามตัวที่ตรงกันนะคะจะมีเลขสี่เจ็ดสาม สองสามเจ็ด สี่เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งห้านะคะทุกคนสามตัวเด่นตรงกันมากสุดก็จะมีสี่เจ็ดสามแล้วก็มีสี่เจ็ดหนึ่งนะคะทุกคนที่เด่นตรงกันนะคะอันนี้แอดมินเทียบตัวเลขจากที่แอดมินแนะนำมาฝากนะคะทุกคนเป็นการเทียบตัวเลขจากทั้งหมดเลยที่แอดมินแนะนำมาฝากแล้วก็จากที่แอดมินไปดูข้อมูลมานะคะสี่เจ็ดสามจะตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันนะสี่เจ็ดหนึ่งนะคะก็เป็นเลขสามตัวสามตัวหางเดียวของแอดพายตาเทพนะคะส่วนสายด่วนนะคะอาจจะมาในวันเลขออกเดี๋ยวยังไงแอดมินจะนำมาฝากอีกทีหนึ่งนะคะส่วนเก้าหนึ่งห้าเป็นเลขเด่นตรงกันสามตัวระหว่างแอดแมงปอแล้วก็แอดบอลคนหนุ่มเหนือนั่นเองนะคะสองสามเจ็ดนี้เป็นเลขของเฮียนันแล้วก็อีกหลายๆเจ้าเช่นเดียวกันอามาลุ้นกันนะคะว่าเลขเด่นสามตัวงวดนี้จะเข้าไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังๆจวดจ้าดฟาดบึ้มไปด้วยกันเลยนะพรุ่งนี้เจอกันในคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายเข้มข้นอย่างแน่นอนนะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มเข้มข้นขึ้นทุกวันนะคะอย่าลืมมาเรียนมาติวกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะงวดนี้ถ้ามีเลขสายด่วนแอดมินก็จะนำมาฝากในไม่ใช่นำมาฝากนะคะแอดมินจะแจ้งในคืนวันที่สามสิบเอ็ดเพราะว่าสายด่วนก็จะมาในวันเลขออกก็มีนะคะงวดเมื่อกี้ก็มาในวันเลขออกเป็นสายด่วนของแอดพายตาเทพให้หางเดียวแปดสองนั่นเองอะเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะจนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.